OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิวเควินเดบรอยนะครับผมเดบรอยเอาจนได้นะ ต้องแบบนอกรอบจริงว่ะ นะเดบรอยเวอร์ชันนี้นะครับผม 103 แต่เป็น 103 ที่ผมว่าอาจจะยังไม่สุดสักเท่าไหร่นะอาจจะยังไม่สุดสักเท่าไหร่นะโอเคเดบรอยเป็น hole player นะเวอร์ชันนี้ hole player เกมรุก 88 ball control 93 เลี้ยงบอล 85 แล้วกับตัว 89 ส่งสั้น 93 เปิดบอล 90 จบสกอร์ 85 ถามว่ายังดีอยู่ไหมก็ยังดีอยู่ แต่มันก็มีเวอร์ชันที่ดีกว่านี้อยู่นะสำหรับเดบรอยอะนะฮะโอเคลูกตั้งเตะ 82 ความโค้ง 89 นะครับผม แต่เวอร์ชันนี้เนี่ยได้ความเร็วที่โคตรจะเวอร์จริงๆ ได้ความเร็วที่โคตรจะเวอร์เลยนะ speed 85 speed ต้น 87นะปกติเดบรอยประมาณ 70 นะความเร็วมันไม่ได้เร็วอะนะพลังการยิง 91 balance 80 แล้วก็ stamina 88 นะเควินเดบรอย โอเค มี cut man turn sole control ปั่น ปั่นคมกว่ายิงไกลดินะมี skill ยิงไกล ยิงนี่ไม่ต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่อง เปิดริมเส้นไซก้อย เปิดบอลแม่นแล้วก็กัปตัน เพิ่ม skill ไม่ได้ นะเควินเดบรอย103เดือดเดือดอยู่นะ เดือดเดือดอยู่นะ103เนี่ย นะ feature 103โอ้โห มันเกินคำว่า epic ไปแล้วอะ โอเค ลงสนาม นะครับผม ลงสนามกันดีกว่านะ ไป โอเค
So what a sight this is.
เกมแรกสำหรับเดบรอยนะ จับ ลงเล่นอีเวนต์
Another edition of this proud competition, just seemingly bigger and better still.
แจกทองนะครับผม ลงเล่นอีเวนต์ แจกทองและแมน ซิตี้แม่งแบบโอ้โห
Faces, of course, have come and gone, but some things never change.
ไม่มีตัวเลยนะครับผม ไปปะวะเด บรอยเบะได้เปล่า
Those first day feelings, new hopes, new expectations.
ไม่รู้ ไป นะ
When you surrender the football.
ที่ เดบรอยผม ไปให้อาวาเรสคืน เดบรอ
Well, that has certainly made things interesting.
ยเดบรอย ยังครับผม ยังวะยังวะ
Headed upfield.
จะ work ปะวะ หาบอลยังไม่เจอเลยตอนนี้นะมาที่เดบรอยครับ ผม
Super running, sharp movement.
ออกข้างสวยๆเบราโด
Came up against a defender, though, who was ever so determined.
ล็อกวนให้เดบรอย เดบรอยพลิกตัวยังจ่ายไม่ได้นะเดบรอย ฮะ
Bernardo Silva.
เข้ากลาง แต่จ่ายยังแม่นอยู่นะ
Alvarez.
จ่ายยังแม่นอยู่นะฮา
Bout of passing here, really easy on the eye.
เล่นฮาเล่น ยิงก่อนละการโอ้โหเชี่ย
Oh, that is outstanding!
ฮาเล่น standard ฮาเล่น standard เชี่ยยิงโหดจังวะ
Finish of true class!
นะฮะเดบรอยฮะ เอาถึง เอา
And that has added a whole new complexion to the game.
เดี๋ยวว่าจะ ไม่ถึงตอนแรกนะยังได้อยู่เดบรอยฮะ
Still very early doors, but is one of the players of the week.
ขึ้นหน้าโอ้โหโดนดัก มา ที่ ฮาเลนเดบรอยออกข้างสวยๆโอ้โหน้ำหนัก
And it's De Bruyne.
ดีว่ะ
Joelinton cuts it out.
จ่ายน้ำหนักดีมากเลยครับผมแต่ยัง
Almiron.
ไม่ผ่านนะเดบ รอย
De Bruyne.
ขึ้นหน้า สวย
Here's Haaland.
สวยเดบรอยแทงทะลุยังไม่หลุดนะฮะเด
It's De Bruyne.
บรอยโอ้โห
He needs a reminder, and one of his teammates should be
ลงมาช่วยเกมรับ เรามาช่วยเกมรับดีซะด้วยนะโอเค
First 45 minutes are
จบเกมครึ่งแรกนะครับผม
So half-time, no shortage of action and talking points at both ends of the field.
เกมผสมแม็กก่อนว่ะแต่เดบ รอยก็ถือว่า
3 goals to light up the crowd
แหม มันเป็นสไตล์ที่ผมไม่ค่อยชอบเท่า ไหร่
and a fair reflection of
นะสำหรับเดบรอยนะ
the territorial state of play
ถ้าเป็นคนอื่นโอเค แต่เดบรอยมันต้องสร้างสรรค์เกมว่ะถึงจะเข้ามืออันนี้มันผมว่ามันขึ้นสูงไปหน่อยนะครับผมเดบรอยแต่ยังจ่ายโอเคอยู่นะการจ่ายบอล
with the half-time scoreline 2-1.
การครองบอลโอเคอยู่
Caution certainly not on the agenda here.
นะเดบ รอย
Both sides have shown they have goals in them.
สั้นๆ ขึ้นหน้า
As for the next one,
คืนเดบรอยอุ้ย
should it arrive,
นิดเดียวไม่หลุดนะฮะ อาวาเรสฮะ
well, it seems like the perfect situation for fortune favouring the brave.
เควินเดบรอย ไปทางไหนดีวะเนี่ย โดนดักหมดเลยฮะ
45 minutes to pack in enough risk-taking
เอา มีช่องอยู่ นะช่องก็ใหญ่โตนะจ่ายไม่ผ่าน
to get this match turned around.
เฉย
It's very doable. Given the lift of his goal.
เรียบร้อย ฮะ ออกข้างตอกส้นไป
Well, they are still trailing.
แม่ ยังขึ้นไม่ได้ยังขึ้นไม่ได้ มาที่เดบรอยฮะพลิก
Well, the manager must be thinking to himself whether he's got a game changer on that bench, and he needs to act quickly.
ไป หาเลนวิ่งพ นม หาเลนวิ่งดี โอ้โห หาเลนไม่วิ่งแต่ เป็น โฟเดนวิ่งก็ยังไม่ถึง
That is brilliantly defended, though.
หาเลนนะ
It looked destined for a goal.
คืน มาโอ้โหจ่ายสวยแล้วน้ำหนักดีแล้ว
That pass isn't the best.
โดนดักอยู่นะครับผม เดบรอยวิ่งแล้วเดบรอย มาให้ฟูเดนไป
Foden.
ให้อาวาเรส
Good spot, he's seen the run. De Bruyne really added the width there, thanks to his width.
เด บรอย ต้องเปิดแล้วมง
Right up big!
แม่ ยังไม่ได้ นะครับผม
Oh, that could cost them.
ยังไม่ได้ยังไม่ได้มาที่โฟเดนนะ
That had a lot less than...
โฟเดนกลับไปก่อน
It is looking like the end.
มาที่เดบรอย
If anything's going to happen, it's got to happen now.
คืนมา ที่ ฮาเลน ถึง แทงไปไป
Their path is set. They have to take risks in every situation now.
ไป ได้ไหม ได้ไหมโอ้โห นะก็ยังไม่ได้อยู่ดี ที่ฮาเลนเดบรอยมีฝั่งข้างๆยังไม่ถึงอีกแล้วนะครับผม
Head down, keep battling away, and eventually things might change for you.
โอเค จบเกมแรกนะครับผม
That is that.
แม่ เกมนี้ถามว่าเล่นดี
Well, that was intense and enjoyable contest that either could easily have won,
ไหม ยังว่ะ เอาจริงก็ยังไม่ได้ ดีเท่าไหร่สำหรับเดบรอยนะ
ultimately decided by just the odd goal.
ใน เวอร์ชันนี้ ได้ไปโอ้โห
How do you reflect on what we've seen?
ต่ำสุดเลยว่ะ
Look, Peter, a strength in any team has to be at the heart of your defence,
ต่ำสุดเลยว่ะ นะ ต่ำสุดเลย ว่ะ
and I'm afraid they were found wanting in that department.
คือ มันหาบอลไม่เจอเหมือนกันนะด้วยการเป็น hole player มันก็เลยขึ้นสูง
Thanks to Jim alongside me, and as the fans make their way home, so must we.
พอขึ้นสูง เนี่ย โอกาสยิงโอ้โหไม่มี เลย
Good evening to you.
ผมเล่นยากเหมือนกันนะถึงจะ103ก็เถอะนะผมว่าความเร็วไม่ได้ช่วยอะไรนะ ความเร็วไม่ได้ช่วยอะไรผมว่าสู้ตัว feature เขียวไม่ได้ feature เขียวไม่ได้ feature เขียวที่เป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะแต่เดบรอย hole player เนี่ยผมว่าอาจจะไม่เข้านะ อาจจะไม่เข้าทำให้เล่นยากอยู่นะ โอ้โหต่ำสุดเลยว่ะ ตอนแรกผมคิดว่ากลางๆนะไม่ต่ำสุดเลยว่ะแต่เกมนี้ก็เล่นไม่ดีจริงๆแหละมันหาบอลไม่เจอแล้วก็จ่ายได้บางครั้งอ่ะมันดีนะจังหวะดีทุกอย่างแต่ก็ติดบ่อยเหมือนกันนะครับโอเคเกมแรกก็ผลงานย่ำแย่เหลือเกิน ไปต่อเกมที่2นะครับผมไปฮะ โอเค เกมที่ 2นะ
So, will they or won't they?
สำหรับ เดอะบรอยนะเกมแรกเนี่ยบอกเลยว่า
Is another massive test. If results go the right way,
หาบอลไม่เจอแล้วก็จ่าย ไม่ค่อยผ่านจ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
then the club can take a huge step
นะฮะ
in terms of Big picture standing.
feel ต่างกันนะครับ ผม
The support here is colourful, cacophonous,
feel ต่างจากตัว feature เขียวที่เป็นตัวสร้างสรรค์เกม
a veritable assault upon our senses.
feel ต่าง กันมากเลยนะ ต่างกันค่อนข้างเยอะ
It is time for them to believe.
นะครับผมตัวเดียวกันแต่ feel ต่างกันนะโอเค
Place is living up to its reputation as one of the noisiest corners of the footballing world.
มา เกมเริ่มเกมที่ 2 สำหรับ เควิน เดบ รอย นะมา ขึ้นหน้า
No decibel spared in this collective chorus.
ถ่าย สวยๆจ่ายดีลูกนี้ ลูกนี้จ่ายดีแล้วก็ยิงโอ้โหเซฟโอ้โหลูกนี้จ่ายดี นะเปิดเกมมาจ่ายดีเลยครับผมนะ
Well, now it's a race for the ball.
สงสัยเกมแรก
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did there.
โดนติเยอะไปหน่อยฮะเกม นี้มาก็ ปรับตัวกันหน่อยนะครับผม โดกูฮะฝากเดบรอยเดบรอยแทงอีกแล้วดีอีกแล้วนะครับผม
De Bruyne. Doku.
วอนพลิก วาดิโอฮะเดบรอยขึ้นหน้าไปแล้ว ขึ้นหน้าไปแล้ว เนี่ยถ้าเป็นตัวสร้างสรรค์เกมเนี่ย
Ah, such a clever touch.
มันจะอยู่แถวแถวสองอะ มันจะไม่ได้ขึ้นไปสูงขนาดเนี้ยนะฮะ
Foden.
เดบรอยเข้าในยังไม่ได้
And here's De Bruyne.
ยังได้อยู่ เดบรอย เดบรอยยิงอู้บอลพุ่งเลยโอ้โหเสียบเสา
Jim, who do you pick out playing in? He's tried
เชี่ย ครับผมบอลพุ่งเสียบเสานะยิงธรรมดานะไม่ได้กดหลอดม่วงนะครับผมโอ้โหเชี่ยแรงจังวะ
Absolute joy! And that is what they came to see,
นะฮะ มาว่ะ
what they demanded to see.
เดบรอยที่คุ้นเคย
His first.
เดบรอยที่คุ้นเคยกลับมาแล้วว่ะนะฮะ
Perhaps deserves a little bit of sympathy here because that's a goalkeeper's nightmare.
นึกผมว่ายิงไม่ดีตอนแรกเวอร์ชันนี้ นะยิงดีเหมือนกันนะครับ
It's clear that the keeper was unsighted by his defence, and by the time he picked up the flight of that, it was too late.
ผม โดกูฮะ หาเล่นวิ่งโอ้โหโดกูจ่ายแย่มากเลยว่ะลูก นี้จ่ายอะไรของมันวะ
So we first significant moment. It is 1-0. Oh, look, this is just what the fans wanted.
เดบรอยโอ้ โหบีบบีบบีบ
And now that they celebrated the opener, I think they want to see their team make all the noise from here.
บีบวิ่งได้ นะ วิ่งได้ ไล่ได้เพราะว่า stamina ค่อนข้างเยอะพอ สมควร นะ มาที่เดบรอยฮะ
De Bruyne.
ออกข้างออกข้างโดกูไปก่อนไปก่อนมีความเร็ว
And it's the flank. Strong running down that left flank.
หู ไว ไวจัด
He's got away.
โดกูโดกู
He's free. He has got space.
คืนเดบรอยยิงอีกทีติดบล็อก แหมเอ้าปล่อยจอยเหรอ
Opts to play it back.
เดบรอย หลุดไปแล้วว่ะ ยังไม่ถึงครึ่งเกมเลยนะ อู้แต่ยิงสวย ยิงสวยนะซึ่งเดบรอยเวอร์ชันอื่นถามว่ายิงดีไหมก็ดีประมาณนี้แหละเอาจริง เดบรอยเวอร์ชันอื่นก็ยิงดีประมาณนี้แหละเพราะว่าจบสกอร์เนี่ยมันเท่ากันเกือบหมดนะบางเวอร์ชันก็ยิงดีกว่านี้แต่โอ้โหถือว่ายิงถือว่ายังดีเหมือนเดิมนะครับผมยิงไกลถือว่ายังดีเหมือนเดิมด้วยน้ำหนักด้วยทิศทางที่แบบดีเหมือนเดิมนะครับผมเรื่องยิงดีเหมือนเดิมนะแต่อาจจะเป็นที่สไตล์ป่ะที่ผมอาจจะยังไม่คุ้นเคยจริงนะไอตัว feature ม่วงเหมือนกันที่ผมเล่นน่ะ feature ม่วงเดบรอย feature ม่วงที่ติด boost เขียวอะอันนั้นก็เล่นแบบ ยังจับจุดไม่ได้เหมือนกันนะซึ่งมันไม่ค่อยคุ้นถ้าส่วนตัวผมก็เล่นตัวสร้างสรรค์เกมอะนะเดบรอย feature เขียวอะไรเงี้ยแต่ว่าชั้นนี้ก็ยังดีที่ว่ามันยังยิงดีเหมือนเดิมนะครับผมมันยังยิงดีเหมือนเดิมเดบรอยทุกเวอร์ชันจะยิงก็จะประมาณนี้แหละนะบอลมันพุ่งเสียบเสาประมาณนี้แหละทุกเวอร์ชันเลยนะเวอร์ชันนี้ก็เหมือนกันนะก็ยังดีที่มันยังยิงดีกว่าเดิมนะแต่ด้วยการจ่ายบอลที่บางครั้ง บางครั้งมันก็ดี นะบางครั้งก็ดีบางครั้งก็ติดบ้าง นะบางครั้งก็ดีบางครั้งก็ติดเรื่องการจ่ายบอลก็ถือว่ายังไม่ได้สุดมาก แต่ก็ยังทำได้ดีอยู่ครองบอลก็ยังไม่สุดแต่ก็ยังได้ดีจบสกอร์ก็ถือว่าดีเท่ากับเวอร์ชันอื่นนะแต่ที่เพิ่มเติมคือความเร็ว ซึ่งผมมองว่า แทบจะไม่ได้มีผลอะไรเลยนะจริงความเร็วเนี่ยนะแทบจะไม่ได้มีผลว่ามันอยู่ตรงกลางซะส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้วิ่งไปไหนอยู่แล้วนะเอาจริงโอเคก็ประมาณนี้แต่ว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้เหมือนเวอร์ชันอื่นนะแต่อาจจะจ่ายบอลครองบอลอาจจะไม่ได้ดีเท่าเวอร์ชันอื่นแค่นั้นเอง ส่วนเรื่องยิงไกลก็ถือว่าเยี่ยมเลย <laughs> ยิงไกลสวยๆเหมือนเดิมนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปลาบ๊ายบาย Let's